กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับเจอผมกันเองนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Among Us แล้วก็ Task ใน Airship Part 2 EP 2 นะ อันนี้เป็นเก็บเอกสาร ก็ไปวางตรงนี้ ไปเก็บในตรงนี้ โอเค อ๋อ ให้เก็บให้หมด แล้วก็ออก แล้วก็มาใส่ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ไปห้องต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้ไม่มี โอเค อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไร โอเค อ๋อ ดึงขึ้นดึงลงแค่นี้ฮะ อันนี้เป็น cargo bay นะ ตัวนี้ไม่มี quest ใช่ไหม เอาตัวนี้ไปที่ ทิ้งขยะกันแล้วฮะ โอเค มีลูกกระดูกหมาด้วย ที่ โอเคครับ ตัดคลิป เอ้ย ไม่ต้อง เจอตรงนี้พอดี ให้ทำอะไรอ่ะ นั่นกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะ ให้เลือกโค้ด กดไปแล้วนะ แล้วก็ไปกดตรงนู้นนะ เลือกอะไรนะ เหรียญใช่ไหมฮะ ต้องอ้อมไป ที่เหลือก็เป็น task ซ้ำอย่างดาวน์โหลด communication ดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้แล้วฮะ ก็นึกว่ามันจะมี task ใหม่เยอะกว่านี้ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ตรงนี้ อันเนี้ย อ้าว ลืม อ๋อ ลืม อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอามา อธิบายผิดนะครับ ขอโทษครับ มันต้องอันนี้ จำรหัสจากตรงนี้ไว้ แล้วก็ไปตรงนู้น โอเค รูบี้เพชร เหรียญ แล้วก็รูบี้สี่เหลี่ยม โอเค จำได้แล้ว เก็บไปก่อนเลย ไปต่อเลย เป็นคนที่ลืมซะด้วย โอเค ไม่เป็นไร ก็เป็นแค่นี้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ